Game week ที่ 26 คู่ระหว่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับมาเยือนวูฟครับ มาดู Head to Head กันหน่อยครับว่า 5 เกม หลังสุดที่พบกันนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง Head to Head นิวคาสเซิลกับวูฟเจอกันทั้งหมด 11 ครั้งนะโดยประกอบไปด้วยนิวคาสเซิลชนะ 2 ชนะในบ้าน 1 นอกบ้าน 1 ส่วนฝั่งวูฟชนะ นะครับ 1 ครั้งนะแล้วก็เป็นการชนะนอกบ้านแล้วก็เสมอกันไป 8 ครับ มาดู 5 เกมหลังสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกครับ ฤดูกาล 2020-21 นะครับ เมื่อต้นฤดูกาลก็เสมอกันไป 1-1 ฮะ ฤดูกาล 2019-20 ก็เสมอทั้งเหย้าและเยือนก็เสมอกันไป 1-1 อีกฮะ แล้วก็ฤดูกาล 2018-19 เกมที่ 2 เสมอกันไป 1-1 อีกฮะ แล้วเมื่อต้นฤดูกาล 2018-19 วูฟชนะไป 2-1 ครับ โอ้โห คู่นี้จะเสมออะไรกัน 1-1 แต่ณช่วงนี้บอกเลยว่า หนักหนาสาหัสกันทั้งวูฟก็มีปัญหาเรื่องกองหน้านิวคาสเซิลนี่โอ้โหตัวเจ็บอื้อซ่านะครับแต่ปู่ลอยแกเก่าครับระวังลูกเก๋าปู่ลอยฮะ มาดูกันหน่อยครับว่าฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมเป็นอย่างไรกันบ้างนิวคาสเซิล5 เกมหลังสุดแพ้ไป 3 ชนะ 2 โดยประกอบไปด้วยแพ้แมนยู 1-3 แพ้เชลซี 0-2 ไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-2 แพ้คริสตัลพาเลซ 1-2 แล้วก็ชนะเอเวอร์ตัน 2-0 ส่วนทางฝั่งวูฟโอ้ดูดีฝั่งนิดนึง 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1ตัว D คือเสมอผมจะจำไว้ D คือเสมอ L คือแพ้โอเค W คือ winner ก็คือชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยประกอบไปด้วยชนะลีด 1-0 ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 เสมอเลสเตอร์ 0-0 ชนะอาร์เซนอล 2-1 แล้วก็ไปแพ้คริสตัลพาเลซ 0-2 สองทีมนี้นี่ไปแพ้คริสตัลพาเลซกันทั้งคู่เลยครับบอกแล้วปู่ลอยเนี่ยผมว่าแกมีของนะคริสตัลพาเลซปู่ลอยแกได้ลูกเก๋าอ่ะเราไปดูครับว่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกทางพรีเมียร์ลีกเขาให้อะไรเรามาบ้างนะผมก็ได้รู้ไปพร้อมเพื่อนๆนี่แหละครับ แปลหน่อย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 โอเคคุณทราบหรือไม่ คุณทราบหรือไม่ทั้งสองฝ่ายทำประตูได้ในการพบกันในพรีเมียร์ลีก 11 ครั้งก่อนหน้านี้ระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและวูฟ มันเป็นการแข่งขันที่เล่นมากที่สุดในการแข่งขันทั้งสองฝ่ายไม่ได้เก็บ clean sheet ก็คือเจอกันส่วนมากจะ ยิงกันทั้งคู่เสมอไม่ได้เก็บ clean sheet อย่างที่เราเห็นครับเสมอ 1-1 กันมาเยอะมากนิวคาสเซิลไม่ชนะใครในลีก 4 นัดหลังสุดที่เจอกับ วูฟอ๋อคืออ๋อก่อนคือ 4 นัดก่อนจะมาเจอวูฟคือ แพ้ไป 2 เสมอไป 2 นะครับนับตั้งแต่ชนะ 4-1 เมื่อเดือนเมษาโอ้ แล้วก็วูฟชนะการแข่งขันพรีเมียร์ลีก 3 ใน 4 ครั้งล่าสุด โอเค วูฟ เป็นรายชื่อนักเตะใช่ไหมนะวูฟลีแอนเดอร์ผมอ่านเด็ก เด็กโอ้โหขออภัยครับยิงได้มากกว่า 26 โดยไม่ทำประตูได้มากกว่านักเตะคนอื่นในการแข่งขันโอเคน่าจะเป็นรายชื่อฮะก็คือ เขาพรีเมียร์ลีกเขาบอกมาว่าคู่นี้น่าจะไม่เก็บ clean sheet ก็คืออาจจะเสมอกันแบบมีสกอร์จากสถิติที่ว่ามาเดี๋ยวก็เราก็ต้องลองดูครับและช่วงนี้ฟอร์มทั้งคู่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กันทั้งคู่เลยไปดูครับถ้าผมจำเป็นต้องเลือกนักเตะของนิวคาสเซิลและลีดโทษครับของนิวคาสเซิลหรือวูฟในตำแหน่งตัวรุกและตัวรับผมจะเลือกใครเข้าสู่ทีมกันบ้างนะครับผมไปดูทางฝั่งของเจ้าบ้านกันก่อนอย่างนิวคาสเซิลฮะ นิวคาสเซิลอยู่นี่ฮะผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมแน่นอนครับนี่เลย ยึดมือหนึ่งยาวๆครับ
Karl Darlow.
ดาโรฮะ มือหนึ่งของทีมครับยึดมือหนึ่งยาวๆ กองหลังชั่วโมงนี้ นี่ครับในตำแหน่งวิงแบ็กหรือบางทีก็เล่นแบ็กซ้ายวิงแบ็กซ้ายทางด้านซ้ายครับ นี่เลยฮะ ฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว1แอสซิสต์กับ3 clean sheet ครับนิวคาสเซิลโอ้โหแต่ว่านิวคาสเซิลบอกเลยครับหนักหนาสาหัสช่วงนี้
Jamal Lewis.
ลูอิสครับเจมาลูอิสในตำแหน่งแบ็กซ้ายฮะแล้วก็โอ้โหตัวที่เจ็บๆนี่คือ ยังเจ็บยังเจ็บๆกันอยู่ฮะ นี่ฮะ หลายตัวครับขึ้นส้มขึ้นสีส้มสีแดงเนี่ย นะครับก็คือมีอาการโดยเฉพาะสีส้มเนี่ยคือมีโอกาสลงสนาม 75% ครับยังไงเพื่อนๆก็ตามข่าวกันให้ดีนะครับพวกที่ขึ้น 75% บางทีเนี่ยอย่างเช่นเหมือนสัปดาห์ที่แล้วที่ว่าอันโตนิโอขึ้น 75% สุดท้ายก็ลงตามปกติพวก 75% นั่นคือมันแบบ เหมือนว่ามีโอกาสได้ลงฮะแต่ว่าพวกที่ขึ้นแดงๆนี่คือ ลุ้นยากครับเนี่ยครับจะกลับมานู่นนะครับมัน10 เดือนหน้า ถ้าตอนนี้คือได้กองหลังในตำแหน่งกองหลังได้ผู้รักษาประตูได้แบ็คแล้วก็ นี่ครับในตำแหน่งแบ็คอีกข้างหนึ่งถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดขออภัยนะครับถ้าจำผิดขออภัยผมก็ไม่ได้ตามนิวคาสเซิลเป๊ะๆหลังๆก็ไม่ค่อยได้ใช้บริการนักเตะของนิวคาสเซิลเลยดังนั้นเราไปดู line up เกมที่แพ้แมนยูไป 3-1 ว่าผู้จัดการทีมใช้ใครกันบ้างลงสนามครับบางที โอเค ประมาณนั้นเนี่ยประมาณนั้น เจมาลูอิสโอเคในตำแหน่ง แบ็คแล้วก็เบอร์17เบอร์17ผมคิดว่าไหนดูซิ นะครับเรียกกันสดๆเลยนะครับเนี่ยผมไม่ได้ทำสคริปต์ครับต้องขออภัย ก็คงน่าจะยังได้รับโอกาสลงอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าตัวหลักๆคนนี้มันเจ็บอยู่ครับและผมก็อย่างที่บอกครับคือชอบนักเตะในตำแหน่ง ให้แบ็คก่อนนะครับในตำแหน่งแบ็คนะแบ็คซ้ายแบ็คขวาได้มาแล้วแล้วก็ ตัดตัวนี้ออกไปเอาเซนเตอร์ตัวหลักๆที่ผู้จัดการทีมใช้ลงสนามอย่างต่อเนื่องครับ นะถ้าใครสนใจใช้บริการก็ชัวร์ๆก็ผู้รักษาประตูครับนะกองหลังเนี่ยและตำแหน่งแต่ว่านิวคาสเซิลนี่เก็บ clean sheet ยากครับแต่ก็ไม่แน่ครับเกมนี้ อาจจะมี clean sheet ก็เป็นได้แต่เจอกับวูฟผมก็ยังมองว่า
Kieran Clark.
คิรินคลาร์คครับในตำแหน่งเซนเตอร์ครับแล้วก็ในตำแหน่งแบ็กด้านขวาครับก็คงน่าจะได้รับโอกาสต่อเนื่องครับ
Emil Krafth.
โอ้โหนี่ฮะทั้ง2ตัวครับในตำแหน่ง กองหลังของ นิวคาสเซิลครับถ้าใครสนใจใช้บริการคิดว่า จะสามารถเก็บ clean sheet ได้หรือหวังคะแนนจากการ assist ในตำแหน่งกองหลังขึ้นได้บุกก็ลองพิจารณารายชื่อของตัวรับนิวคาสเซิลก็ถ้าผมจะเลือกก็จะเลือกในพวก1ใน3เนี่ยครับบางคนอาจจะเลือก3ตัวเลยหรือบางคนอาจจะจิ้มไปสักตัวก็ได้นะก็แล้วแต่แผนของแต่ละคนบางทีบางคนเขาใช้วิธีกระจายความเสี่ยงโดยการเลือกนักเตะตัวรับจากทีมหลายๆทีม เพื่อกระจายความเสี่ยงนะหรือบางคนมั่นใจก็อัดเต็มโควต้า2ตัวหรือ3ตัวก็ได้ครับแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันครับแล้วแต่สุดท้ายครับอย่างที่บอกไม่ต้องเชื่อผมครับดูเป็นข้อมูลแนวทางประกอบการตัดสินใจสุดท้ายแล้ว อยู่ที่ตัวเพื่อนๆเองครับจงมั่นใจในตัวเองนะครับลองเชื่อมั่นในตัวเองครับว่าเนี่ยเรามั่นใจเราเลือกแล้วเราทำให้เราดูบอลสนุกขึ้นนะสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกครับมันอยู่ที่ตัวเราฮะ ถ้าจังหวะมันได้จังหวะมันเข้า เราก็อาจจะได้รางวัลได้ค่าขนมติดไม้ติดมือมาครับส่วนตำแหน่งตัวรุกยืน1ชั่วโมงนี้ครับยกให้นี่เลยครับ กองกลางผู้นี้ฮะฤดูกาลนี้ ทำไปแล้ว4ประตู1แอสซิสต์ครับ เลกิลอนใช่ไหม ขอฟังหน่อยครับผมจำไม่ได้ฮะ
Miguel Almiron.
อาร์เมรอน ประมาณนี้ครับเพื่อนๆน่าจะฟังชัดและอ่านออกไปแล้วเพื่อนๆอ่านออกอยู่แล้วครับเพื่อนๆเก่งภาษาพอผมอยู่แล้วแล้วก็แม็กซิแมงครับที่ผมจำได้ แม็กซิแมงฮะ ฤดูกาลนี้หลังจากหายเจ็บกลับมาก็ลงสนามอย่างต่อเนื่องครับฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว2ประตู3แอสซิสต์ครับแม็กซิแมงก็เป็นตัวความหวังในเกมรุกของนิวคาสเซิลครับ ส่วนกองหน้าเนี่ยยังไม่หายกลับมาในตัวความหวังของทีมครับนะวิลสันเนี่ย หลังๆผู้จัดการที่โอ้โหโจลิงตันเจ็บตัดออกไปเลยครับแต่ก็ขึ้น 75% ก็อาจจะได้ลงสนามแต่ลงสนามมาแกก็ ทำผลงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับฤดูกาลนี้ทำไปได้แค่1ประตู2แอสซิสต์ครับและหลังสุดนี่คือ แล้วทำช่วงที่ทำได้คือไปทำได้เมื่อตอนเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซเกมที่10นู่นนะครับ แล้วก็ โอ้โหไม่ใช่ครับทำได้1ประตูก็ไม่น่าเลือกอยู่แล้วครับโจลิงตัน นะไม่มีวิลสันคนหนึ่งก็ต้องไปพึ่งพา ความหวังจากกองกลางครับก็2ตัวเนี้ยตัวความหวังอีก1ตัวถ้าผมจะเป็นต้องเลือกก็คงต้อง ฉีกไปครับก็เนี่ยฮะพอจะเป็นตัวความหวังได้1ทีมครับเป็นโจ๊กเกอร์ครับม้ามืด แต่ว่าถ้าสบายใจสุดก็2ตัวแรกเนี่ยครับ นะ2ตัวแรกคิดว่าพอจะ มีโอกาสถ้าเกมไหนแกยิงอะโดยเฉพาะตัวเนี้ยผมคิดว่า ถ้าเกมไหนแกยิงอย่างเกมที่เจอกับ เซาท์แฮมป์ตัน หรือเชฟยูขอ SO เชฟยู อันนี้เชฟยูอันนี้เซาท์แฮมป์ตันถูกแล้วครับ ถ้าจำสลับกันขออภัยก็ยิงได้ตั้ง2ลูกดังนั้นครับคู่นี้ครับแม็กซิแมงนะแล้วก็
Miguel Almiron.
อาเมลอนนี่ฮะก็ 1-2 ครับตามงบประมาณที่เพื่อนๆมีเลยครับอย่างแม็กซิแมงก็ฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว2ประตู3แอสซิสต์ครับ นะถ้าโจ๊กเกอร์หน่อยงบไม่ถึงก็แต่อยากได้ตัวรุกของนิวคาสเซิลก็นี่ครับ 4.5 เท่านั้น นะ 4.5 เท่านั้น ก็ถือว่าเป็นอาจจะเป็นเลือกเป็นนักเตะตัวแถบก็ได้ครับแบบเงินมันเหลือแค่นี้จริงๆแจ็คแฮนริกครับ
Jeff Hendrick.
ก็เป็นกองกลางล้วนๆเลยครับเพราะว่ากองหน้ามันไม่มีตัวที่จะฝากความหวังได้เลยก็ลองพิจารณาดูได้ครับถ้าใครสนใจใช้บริการตัวรุกก็ตัวรับของนิวคาสเซิล ก็ลองพิจารณารายชื่อตามนี้ได้เลยครับมาดูฝั่งผู้มาเยือนอย่าง วูฟครับ ทางฝั่งของวูฟเนี่ยช่วงนี้ก็ มีปัญหาช่วงเรื่องกองหน้าครับแล้วก็ความเหนียวแน่นมันไม่เหนียวแน่นเหมือนเมื่อก่อนคือไม่ได้มีตัวจบสกอร์ครับ ไม่มีลาอูเฮเมเนสตัวเดียวเนี่ยก็ลำบากครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมครับ บอกเลยครับผมยังจำชื่อตัวนี้ไม่ได้ครับเพื่อนๆน่าจะอ่านออกครับลองฟังดูครับ
Roy Pedro dos Santos Patricio.
บอกเลยผมฟังไม่ทันฮะ อะไรลงท้ายด้วยซีโอสักอย่าง <laughs> ขออภัยแต่เพื่อนอ่านออกอยู่แล้วเพื่อนๆเก่งครับแล้วกองหลังของวูฟนะยืนหนึ่งครับในตำแหน่งแบ็คขวาวิงแบ็คขวาเลยครับตัวนี้เลยใช้บริการอย่างต่อเนื่องครับได้ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่อง ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่อง
Nelson Cabral Semedo.
อะไรซานาโด <laughs> ฤดูกาลนี้โอ้ยผมเขินตัวเองครับไม่เก่งแต่ต้องไปทำการบ้านให้หนักครับเรื่องรายชื่อนักเตะฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว2แอสซิสต์6 clean sheet ครับนะเพื่อนๆรู้กันนะถือว่าเรารู้กันครับขออภัยเรื่องภาษาด้วย
Semedo.
ซานาโด
Defender.
ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็ กองหลังของวูฟตัวที่น่าเลือกอีก กัปตันทีมครับหวัง clean sheet ก็กัปตันทีมลงแน่ๆฮะ ในตำแหน่ง เซนเตอร์ครับตัวเก็บฝาตัวท้ายสุดเลยห้อย
Connor Cody.
โคดี้ครับก็คงจะหวังคะแนนจากแอสซิสต์หรือการทำประตูได้ยากครับแต่ว่าถ้าหวัง clean sheet ราคาก็ 4.8 ครับก็เป็นกองหลังกัปตันทีมคือการันตีลงตัวจริงครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวนี่ฮะ อีกหนึ่งตัวในตำแหน่งกองหลังของวูฟครับ
Romain Saïss.
ในตำแหน่งกองหลังของวูฟฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว 3 ประตูนะครับไม่มีแอสซิสต์เก็บไปได้5 clean sheet ครับ ราคาก็ไม่แพงฮะ ก็คิดว่าผู้จัดการทีมน่าจะเลือกใช้บริการในชุดกองหลังชุดนี้ครับยืนหนึ่งครับเนี่ยผมก็ให้นี่ครับเพราะชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนักเตะในตำแหน่งพวกแบ็คพวกวิงแบ็คว่าเราหวังคะแนนจากนอกจากหวัง clean sheet แล้วก็ยังหวังคะแนนแอสซิสต์หรือบางทีอาจมีการทำประตูก็ได้ครับผมและถ้าเซนเตอร์ก็คู่นี้ครับ ราคาก็ไม่แพงครับในขอบสนามจีน่าอยู่ประมาณที่ 5.0 4.5 ราคาอาจจะไม่หนีกันมากกับแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกครับมาดูตำแหน่งตัวรุกกันบ้าง ตำแหน่งตัวรุกชั่วโมงนี้ ก็ต้องยกให้เนโต้ครับยืนหนึ่ง นะเนโต้ แล้วก็
Pedro Lomba Neto.
เนโต้ครับภาษาผมจำได้อยู่แล้วอีกหนึ่งตัวนี่ครับรับหน้าที่ยิงฟรีคิกลูกนิ่งจุดโทษ ผมยังจำชื่อแต่เพื่อนๆเคยบอกชื่อผมอยู่
Neves.
อ่ะไม่เป็น
Midfielder.
โอ้ขอบคุณครับ
Wolves.
ขอบคุณ เพื่อนๆเคยบอกชื่อผมอยู่ผมก็ไม่ได้ไปทำการบ้านขออภัยจริงครับนะ1 2และอีกหนึ่งตัวก็เทาเล่แล้วครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ เป็นเตาเล่แต่เป็นชื่อเต็มๆของเขาก็คือ
Adama Traore.
อาดามาเตาเร่ครับคนละเตาเล่กับแอสตันวิลล่าครับก็ถ้าจะหวังในตำแหน่งตัวรุกของวูฟก็คิดว่า ก็คงต้องเป็นฝากความหวังไว้ที่แก๊งนี้แหละครับนะ ขอบคุณครับหลุยปาทิดิโอในตำแหน่งผู้รักษาประตูขอบคุณมากครับใช่ไหมหลุยปาทิดิโอขอบคุณครับนะที่เพื่อนแล้วนะแต่เพื่อน น่าจะเก่งเรื่องภาษาอยู่แล้วเดี๋ยวผมต้อง ทำการบ้านให้หนักพวกอะไรที่ต้องไปท่องจำครับผมอ่านไม่ออกยอมรับเลยผมอ่านไม่ออกครับแต่ผมเน้นจดจำว่าไอคนนี้ชื่อนี่คือตัวนี้ประมาณนี้ครับจบไปครับสำหรับวูฟถ้าใครสนใจใช้บริการตัวรุกและตัวรับของวูฟก็ลองพิจารณารายชื่อตามนี้ได้เลยฮะก็น่าสนใจครับ ถ้าชอบ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องสนุกดีนะครับสนับสนุนช่องสนุกดีได้เข้าร่วมการแข่งขันลีกอินฟลูเอนเซอร์ของขอบสนามGGด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ตื้นตันนะครับมีแฟนๆเข้ามาตอนนี้ใกล้ครบพันแล้ว นะแล้วพบกันใหม่กับการจัดทีมชิงเงินแสนขอบสนามGG Game Week ที่ 27 ไหนขอดูตารางการแข่งขันนะครับ Game Week ที่ 27 นะบอลเตะคู่แรกวันที่ 6 เวลาทุ่มครึ่งดังนั้นวันที่ 5 ใช่ไหมโอ้โหพอดีเลยครับวันที่ 5 น่าจะเป็นเวลาเดิมครับ 6:30 นผมจะมาไลฟ์จัดทีมชิงเงินแสนขอบสนาม GG Game Week ที่ 27 ในสัปดาห์หน้านะครับ